นางเอกของเราเนี่ยน้องเป็นสาวบนดอยเว้ย ทุกๆวันนางเอกจะลงจากเขามาขายขนมไหว้พระจันทร์ในชุมชน แล้ววันนี้นางเอกก็ดันโชคดีได้เจอกับแม่ของพระเอก แม่ของพระเอกคือคุณนายเจียง มีนิสัยขี้สงสารสุดๆ ก็เลยถูกมิจจี้หลอกได้ง่าย มีชายคนหนึ่งมานั่งขอทุนรักษาพยาบาลให้ลูก แม่ของพระเอกเห็นก็เกิดใจสงสาร เดินเข้าไปถามชายคนนั้นว่าค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ ชายคนนั้นตอบว่าประมาณ100,000 หยวน แม่ของพระเอกหยิบบัตรออกมาแล้วยื่นให้ชายคนนั้น บอกว่าเธอพอมีเงินอยู่บ้าง ชายคนนั้นรับมาด้วยความดีใจ คงคิดกับตัวเองว่าหวานหมูแล้ว เดือนนี้จะมีเงินใช้ทั้งเดือน แต่นางเอกที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน วิ่งมาแย่งบัตรกดเงินไป แล้วบอกแม่ของพระเอกว่า อย่าไปหลงเชื่อชายคนนี้นะ ตาลุงนี่มันเป็นมิจจี้ ตาลุงได้ยินก็โมโห ด่านางเอกว่าพูดอะไรนะ่ะ เขาบริสุทธิ์ใจนะ นางเอกจึงดึงผ้าที่ใช้คลุมรถเข็นออก ปรากฏว่าเด็กที่นอนอยู่ในรถเข็น เป็นเพียงแค่หุ่นปลอมๆเท่านั้น แม่ของพระเอกตกใจมาก ส่วนชายคนนั้นวิ่งเผ่นแนบหนีไปไกลแล้ว แม่ของพระเอกขอบคุณนางเอกที่ช่วยเหลือ หากไม่ได้นางเอก เธอคงถูกหลอกไปแล้ว นางเอกบอกแม่พระเอกว่าไม่เป็นไร แม่ของพระเอกมองนางเอกตั้งแต่หัวจรดเท้า เห็นว่าเนื้อตัวของนางเอกสกปรกมอมแมมสุดๆ แต่นางเอกดูเป็นเด็กที่ดีมาก แม่ของพระเอกจึงถามนางเอกว่า สนใจมาเป็นลูกสาวของเธอไหม นางเอกบอกแม่พระเอกว่าไม่เป็นไร ชีวิตตอนนี้ของเธอก็มีความสุขดี ถ้าหากอยากช่วยเหลือเธอจริงๆแล้วล่ะก็ ช่วยซื้อขนมไหว้พระจันทร์ของเธอก็ได้ แม่ของพระเอกจึงขอเหมาหมด และได้เอาบัตรกดเงินใบนั้นแหละให้นางเอกเป็นการตอบแทน นางเอกรับมาด้วยความดีใจ แต่เธอไม่รู้หรอกว่าในนั้นมีเงินอยู่100,000 หยวน พระเอกนั้นเขาคือคุณชายรูปหล่อของตระกูลเจียง ตระกูลของพระเอกไม่ใช่แค่ร่ำรวยเท่านั้น แต่ยังมีจิตเมตตาให้ทุนการศึกษากับเด็กยากไร้ วันนี้พระเอกมาดูงานที่โรงเรียนมัธยมปลาย ซึ่งก็อยู่แถวเดียวกันกับบริเวณที่นางเอกขายขนมนั่นเอง พระเอกหันไปเห็นแม่ นึกสงสัยว่าแม่มาทำอะไรที่นี่ แม่ของพระเอกนั้นพอรู้ตัวว่าถูกลูกชายจับได้แล้ว จึงบอกนางเอกว่าพวกเราไปคุยกันที่อื่นเถอะ แม่ของพระเอกจูงนางเอกไป จากนั้นได้โทรตามตัวพระเอก บอกพระเอกว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ ให้ไปใส่เสื้อฮู้ด ห้ามใส่สูทผูกไทมาเด็ดขาด เดี๋ยวน้องสาวบุญธรรมจะตกใจ พระเอกแปลกใจว่าแม่ของเขาไปเจอน้องสาวบุญธรรมที่ไหนอีกแล้ว เขาถามแม่ไม่ได้ถูกใครหลอกใช่ไหม แม่พระเอกบอกว่าครั้งนี้ไม่ถูกหลอกแน่นอน เพราะนางเอกดูเป็นเด็กดีมาก ไม่นานพระเอกก็มาถึงตามนัด พอเขาเห็นหน้านางเอกเท่านั้นแหละ พระเอกยิ่งคำถามใส่นางเอกทันที เธอเป็นมิจจี้ใช่ไหม ตั้งใจมาหลอกลวงแม่เขา ได้เงินไปแล้วเท่าไหร่ล่ะ แม่รีบปรามให้พระเอกหยุดพูด นางเอกงงมาก ทำไมเขาถึงกล้ามากล่าวหาเธอแบบนี้ ยังไม่ทันที่นางเอกจะตอบโต้กลับ แม่ของพระเอกก็แกล้งปวดหัวซะก่อน นางเอกกับพระเอกรีบเข้าไปประคองแล้วถามว่าเป็นอะไร แม่พระเอกบอกว่าเธอปวดหัว นางเอกจึงเสนอ งั้นไปโรงพยาบาลกันดีกว่า แม่พระเอกบอกว่าเธอมีแค่ลูกชาย แล้วก็ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ด้วย เธออยากได้ลูกสาวน่ารักน่ารักมาอยู่เป็นเพื่อนมากกว่า แม่พระเอกส่งสายตาอ้อนวอนนางเอก มาเป็นลูกสาวของเธอได้ไหม นางเอกหันไปมองพระเอกเห็นเขาทำท่าพยักหน้า นางเอกจึงบอกแม่พระเอกว่าก็ได้ แม่ของพระเอกไม่รีรอ จับนางเอกใส่รถ และพาเธอไปจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมทันที พอได้ใบรับรองบุตรมา แม่ของพระเอกก็ทำหน้าตาชื่นอกชื่นใจ พระเอกไม่เคยเห็นแม่มีความสุขขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่ที่น้องสาวของเขาจากโลกใบนี้ไป เขาจึงยอมรับนางเอกทันที นางเอกถามแม่พระเอกจากนี้พวกเราจะไปโรงพยาบาลกันใช่ไหม แม่พระเอกบอกว่าไม่ไปแล้วล่ะ พอได้นางเอกมาเป็นลูกสาว อาการป่วยของเธอก็หายทันที นางเอกยังงงๆอยู่ที่จู่ๆก็มีแม่กับพี่ชาย แม่ของพระเอกฝากให้พระเอกช่วยดูแลนางเอกด้วย พาเธอไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็สมัครเข้าเรียน นางเอกบอกพระเอกว่าคะแนนสอบของเธอดีมากเลยนะ เพียงแต่มีปัญหาบางอย่างทำให้เธอเข้าเรียนไม่ได้ พระเอกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง แค่ไปยื่นใบสมัครเข้าเรียน เขารับรองว่านางเอกจะต้องได้เรียนอย่างแน่นอน เหตุผลที่นางเอกไม่ได้เรียนนั้น เป็นเพราะมีนางผมเปียคนหนึ่งกลั่นแกล้งนางเอก ใช้อำนาจทางครอบครัวทำให้นางเอกไม่สามารถเข้าเรียนได้ ถึงแม้คะแนนสอบของนางเอกจะสูงมากกว่านักเรียนคนอื่นก็ตาม เวลาต่อมาที่โรงเรียนมัธยม ข่าวลือที่จะมีนักเรียนคนใหม่เข้ามาเรียน แพร่ไปตามหมู่นักเรียนว่ากันว่าเธอคนนี้ทำคะแนนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของโรงเรียน และเธอยังเป็นเด็กยากไร้จากหมู่บ้านต้าเหอ นางผมเปียได้ยินคนเมากัน ต่อมเผือกของนางก็กระตุกทันที ประหลอดความอิจฉาพุ่งปรี๊ดไปถึงเพดาน เพราะนางมั่นใจว่าเด็กนักเรียนคนที่ทุกคนกำลังเมาอยู่เป็นนางเอก นางผมเปียมาดักรอเจอนางเอก ตอนที่นางเอกกำลังจะมารายงานตัว เมื่อเจอหน้ากัน นางก็พูดจาดูถูกนางเอกทันที ถามนางเอกว่านางเอกไม่มีพ่อไม่มีแม่ กล้าดียังไงมาเรียนที่โรงเรียนผู้ดีแบบนี้ ดูก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางจ่ายเงินค่าเรียนได้ นางผมเปียหยิบเอาใบเกรดของนางเอกไปแล้วฉีกทิ้ง นางเอกตกใจมากถามอีกฝ่ายทำไมถึงทำแบบนี้ ทั้งสองคนทะเลาะกัน เสียงดังเข้าไปถึงด้านในห้องลงทะเบียน ครูเปิดประตูออกมา ซึ่งครูคนนั้นก็คือพ่อของนางผมเปียนั่นเอง นางผมเปียฟ้องพ่อว่า นางเอกกับเธอทะเลาะกันนิดหน่อย นางเอกไม่พอใจก็เลยฉีกใบเกรดของตัวเองทิ้ง นางเอกบอกว่าไม่ใช่นะ คนที่ทำคือนางผมเปียต่างหาก คนเป็นพ่อก็เข้าข้างลูกตัวเองสุดฤทธิ์ นางผมเปียบอกพ่อว่านางเอกยังแอบอ้างเป็นน้องสาวของประธานเจียงด้วย พ่อของนางได้ยินแบบนั้นก็ต่อว่านางเอก นางเอกจึงบอกพ่อของนางผมเปีย ถึงแม้เกรดของเธอจะถูกฉีกไปแล้ว แต่ก็สามารถเช็คออนไลน์ได้ แต่พ่อนางผมเปียไม่ยอมเช็ค บอกนางเอกว่า ถ้าหากอยากเรียนที่นี่ ก็ไปพาตัวประธานเจียงมายืนยัน เขาไม่เชื่อหรอกว่านางเอกจะเป็นน้องสาวของประธานเจียง นางเอกรู้สึกเสียใจมาก เธอไม่คิดเลยว่าบนโลกใบนี้จะมีคนแบบสองพ่อลูกนี้อยู่ แต่เธอจะต้องฮึดสู้ เธอจะทำให้พระเอกกับแม่ของเขาผิดหวังไม่ได้ เธอจะหาทางอื่นในการเข้าเรียนที่นี่ พระเอกนั้นเขาคือผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้ เพื่อนมาหาพระเอกบอกพระเอกว่า เขาเพิ่งเห็นโพสต์ของแม่ของพระเอก ในโพสต์มีรูปของพระเอกกับเด็กสาวคนหนึ่งเป็นแฟนของพระเอกใช่ไหม พระเอกบอกว่าไม่ใช่ นั่นน้องสาวบุญธรรมของเขา เพื่อนถามพระเอก พระเอกยอมรับน้องสาวบุญธรรมแล้วหรอ พระเอกตอบว่าใช่ เด็กคนนี้น่ารักมาก พระเอกนั่งคุยกับเพื่อนไปด้วย ตรวจเอกสารการรับสมัครเด็กเข้าเรียนไปด้วย เขาเห็นชื่อของนางเอกแล้วก็ต้องแปลกใจ เพราะนางเอกไม่ได้รับการอนุมัติให้เข้าเรียนที่นี่ พระเอกถามเพื่อนทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพื่อนบอกเขาว่า อาจารย์เลอคนที่รับสมัครบอกว่า เด็กคนนี้มีเจตนาไม่ดีพยายามเข้าใกล้พระเอก ซ้ำยังอ้างตัวว่าเป็นน้องสาวของพระเอกด้วย นางเอกเดินมาถึงห้องของผู้อำนวยการ เธอตั้งใจมาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเอง นางเอกเคาะประตูและบอกผู้อำนวยการว่า เธอมีคะแนนสอบถึง 700 ทำไมเธอถึงเข้าเรียนที่นี่ไม่ได้ มันเพราะอะไรเธอผิดพลาดตรงไหน เพื่อนของพระเอกไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนคนนี้คือน้องสาวบุญธรรมของพระเอก เขาจึงเอ่ยปากไล่นางเอก แต่พระเอกกลับบอกให้เพื่อนไปทำเรื่องรับนางเอกเข้าเรียนซะ ในที่สุดนางเอกก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ แต่เธอก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าพี่ชายของเธอเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อนของพระเอกพานางเอกไปแนะนำตัวในห้องเรียน นางผมเปียเห็นหน้านางเอกก็ไม่พอใจ เธอสงสัยว่านางเอกทำไมถึงได้เรียนที่นี่ นางผมเปียมองดูนางเอกด้วยความอิจฉา เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆจึงถามว่าทำไมมองนางเอกแบบนั้น นางผมเปียบอกว่านางเอกน่ะเป็นเด็กที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเธอ นางเอกทั้งจนไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วจะมีปัญญามาเรียนที่โรงเรียนหรูแบบนี้ได้ยังไง ไม่รู้ว่านางเอกใช้ความสามารถแบบไหนถึงเข้ามาเรียนที่นี่ได้ เพื่อนของนางผมเปียจึงพลอยเกลียดนางเอกไปด้วย หลังเลิกเรียนนางเอกกำลังจะกลับห้องพัก แต่เพื่อนของนางผมเปียเรียกนางเอกไว้ก่อน บอกนางเอกว่าผู้อำนวยการเจียงต้องการพบนางเอก นางเอกนึกสงสัยเขาอยากเจอเธอโดยเรื่องอะไร นางเอกไปถึงห้องของผู้อำนวยการเจียง เธอยกมือขึ้นมาเคาะประตู แต่ยังไม่ทันที่จะได้เคาะ เพื่อนของนางผมเปียก็ผลักนางเอกเข้าไปในห้อง และล็อกประตูจากด้านนอก ภายในห้องมืดมากจนนางเอกรู้สึกกลัว แต่เธอก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ นางเอกจึงจำใจอยู่ในห้องนั้น ขณะที่ทางด้านพระเอก เขาเดินกลับมาห้องทำงาน ในห้องมีเตียงขนาด 5 ฟุตที่พระเอกใช้พักผ่อน พระเอกล้มตัวลงนอนบนเตียง โดยที่เขาไม่ได้ดูเลยว่าข้างๆเขามีร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนคุดคู้อยู่ เช้าวันต่อมานางผมเปียไปฟ้องพ่อว่าเธอเห็นนางเอกแอบเข้ามาในห้องทำงานของพระเอก นางเอกจะต้องทำเรื่องผิดศีลธรรมบางอย่างอย่างแน่นอน นางผมเปียกับพ่อของนางรวมถึงเพื่อนๆบุกมาที่ห้องผู้อำนวยการของพระเอก พระเอกนางเอกนั้นเมื่อทั้งสองคนตื่น ต่างฝ่ายต่างก็ตกใจที่มีอีกคนมานอนอยู่ข้างๆ เพียงไม่นานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น นางเอกเข้าใจสถานการณ์ได้ทันทีต้องมีคนที่ตั้งใจกลั่นแกล้งเธอกับพระเอก โดยล่อลวงเธอกับพระเอกมาที่ห้องนี้อย่างแน่นอน นางเอกบอกพระเอกว่าให้พระเอกอยู่ในห้องนี้ห้ามออกไปไหน เธอจะไปรับหน้าเอง ไม่งั้นพวกเราซวยคู่แน่ นางเอกออกไปเผชิญหน้ากับนางผมเปียและพ่อของนาง พ่อของนางถามนางเอกว่ามาทำอะไรที่นี่ นางเอกบอกว่าเธอโดนใส่ร้าย ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดได้ เพื่อนของนางผมเปียบอกว่าจะตรวจได้ยังไงในเมื่อกล้องมันพังไปตั้งแต่3วันก่อน พ่อของนางผมเปียกล่าวหานางเอก บอกว่านางเอกเข้ามาขโมยของอย่างแน่นอน และใช้ลูกสาวของตัวเองกับเพื่อนของนางผมเปียไปค้นตัวนางเอก แม่ของพระเอกที่มาถึงตะโกนขึ้นมาว่าหยุดเดี๋ยวนี้ เธอเดินเข้าไปก้างปีกปกป้องนางเอก เธอบอกว่าใครก็ตามที่เข้ามาทำร้ายลูกสาวของเธอจะต้องได้รับบทเรียน แม่ของพระเอกบอกว่าเธอคือแม่ของผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ ไม่มีใครเคยเห็นหน้าแม่ของพระเอกมาก่อน พวกเขาจึงไม่เชื่อ คิดว่าแม่ของพระเอกโกหก อ้างตัวเป็นแม่ของพระเอกก็เท่านั้น ซ้ำยังผลักแม่ของพระเอกล้ม นางเอกรีบเข้าไปประคองแม่ ส่วนพระเอกก็เปิดประตูออกมา นางเอกตกใจหันไปพูดกับพระเอกว่า เธอบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าให้เขาอยู่ในห้อง พระเอกบอกนางเอกว่าไม่เป็นไรหรอก ให้นางเอกพาแม่ไปพักผ่อนก่อน นางเอกทำตามอย่างว่าง่ายจากนั้นพระเอกก็หันมาจัดการคนที่เหลือต่อ พ่อของนางผมเปียถามพระเอกว่า นางเอกเป็นน้องสาวของพระเอกจริงหรอ นางผมเปียพูดขึ้นมา เป็นไปไม่ได้ พระเอกนางเอกจะเป็นพี่น้องกันได้ยังไง พระเอกบอกว่านางเอกเป็นน้องสาวของเขาจริงๆ ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่แท้ๆของเขา และเขาจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าโรงเรียนของเขาต้องจัดระบบใหม่แล้วล่ะ พ่อของนางผมเปียมองพระเอกตาถลน เพราะรู้ชะตาชีวิตของตัวเองแล้ว นางผมเปียเองก็ไม่ต่างกัน ภายหลังนางผมเปียมาคุยกับนางเอก เธอบอกว่าตอนนี้เธอถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว ส่วนพ่อของเธอจากที่เป็นอาจารย์ก็ถูกลดตำแหน่งไปเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย นางเอกต้องช่วยเธอพูดกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะ นางเอกบอกว่าไม่ นี่เป็นผลกรรมที่นางผมเปียควรได้รับ เรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะนางผมเปียทั้งนั้น หากพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ก็ไม่ต้องมาเจอกับเรื่องพวกนี้หรอกนางผมเปียโมโหนางเอกกว่าเก่า บอกตัวเองว่าสักวันจะจัดการนางเอกให้ได้ นางเอกเป็นห่วงพระเอกมาก เธอรู้แค่ว่าเขาทำงานอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหน แต่การที่พระเอกแอบอ้างเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแบบนี้ อาจทำให้เขาถูกไล่ออกจากงานได้ นางเอกมาที่ห้องผู้อำนวยการ เธอเขียนจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา แล้วสอดเข้าไปใต้ประตู เธอหวังว่าหลังจากที่ผู้อำนวยการอ่านจดหมายฉบับนี้แล้ว จะให้อภัยพี่ชายของเธอได้ พระเอกหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านแล้วบอกว่านางเอกน่ารักมาก แต่แล้วเพื่อนของพระเอกก็วิ่งเข้ามาบอกพระเอกว่าเกิดเรื่องที่กระดานข่าวของโรงเรียนมีรูปภาพของนางเอกกับผู้ชายคนหนึ่งถูกติดไว้ พระเอกจึงปรึกษาเพื่อนว่าจะเอาไงดี ในขณะที่นางเอกนั้น เธอดึงรูปพวกนั้นออก แต่ข่าวลือก็ได้แพร่ไปทั้งโรงเรียนแล้ว นางเอกถูกคนต่อว่าเสียหายหาย พวกเขาบอกว่านางเอกจะต้องกระเด็นออกจากโรงเรียนนี้อย่างแน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของนางผมเปีย นางเอกพยายามบอกทุกคนว่าเธอถูกใส่ร้าย แต่ก็ไม่มีใครเชื่อนางเอกเลยสักคน มีเพียงคนหนึ่งที่ยกมือขึ้นมาบอกว่าเขาเชื่อนางเอก คนคนนั้นก็คือเพื่อนของพระเอกนั่นเอง เพื่อนของพระเอกแม้จะเคยเห็นรูปที่แม่ของพระเอกโพสต์ แต่เขาก็จำหน้าของนางเอกไม่ได้ และคิดว่านางเอกคงเป็นนักเรียนธรรมดาทั่วไป แต่ด้วยนิสัยของนางเอกที่น่ารัก เขาจึงนึกเอ็นดูเธอเป็นพิเศษ เขาบอกนางเอกว่าถึงคนอื่นจะไม่เชื่อ แต่เขาเชื่อนางเอก พระเอกเห็นนางผมเปียยืนอยู่ไม่ไกล จึงลากตัวเธอออกมาไปเผชิญหน้ากับทุกคน และสั่งสอนอีกฝ่ายว่าควรไปเรียนโรงเรียนศีลธรรมบ้างนะ จะได้รู้ว่าควรทำตัวแบบไหน พระเอกนำคลิปที่นางผมเปียติดประจานรูปนางเอกมาให้ทุกคนดู ทุกคนจึงเริ่มมองนางผมเปียด้วยท่าทางเกลียดชัง ไม่คิดเลยว่าจะมีนิสัยใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ นางผมเปียบอกว่าเธอไม่ผิด คนที่ผิดคือนางเอกต่างหาก เธอใช้ความพยายามมากมายเพื่อมาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ และนางเอกเป็นใครจากไหน อยู่ดีๆก็ได้มาเรียน นางเอกถามอีกฝ่ายกลับ ทำไมถึงคิดว่าเธอไม่พยายาม เธอเองก็พยายามเหมือนกัน เพราะไม่อย่างนั้น เธอคงไม่สอบได้คะแนนถึง700หรอก พระเอกบอกพ่อของนางผมเปียว่า เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนแห่งนี้ พ่อของนางผมเปียแทบเข่าทรุดที่ตกงาน นางเอกกระซิบข้างหูพระเอก เธอรู้ว่าเขาชอบแกล้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แต่ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ พระเอกบอกตัวเองคงถึงเวลาที่เขาต้องพูดความจริงกับสาวน้อยคนนี้แล้วล่ะ พระเอกเรียกเพื่อนของเขากับนางเอกมาที่ห้องผู้อำนวยการโรงเรียน และบอกนางเอกว่าเขาคือผู้อำนวยการโรงเรียน บอกเพื่อนว่านางเอกคือน้องสาวของเขา ทั้งสองคนต่างตกใจ พระเอกพูดกับนางเอก เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกเธอหรอกนะ แต่เขาแค่ไม่อยากให้เธอตกใจ นางเอกบอกพระเอกว่าเธออยากใช้เวลาในการยอมรับเรื่องนี้ พระเอกบอกว่าได้ เขาจะรอวันที่เธอเรียกเขาว่าพี่ชาย ระหว่างอยู่ในห้องเรียน นางเอกได้ยินเพื่อนที่ไม่ชอบขี้หน้าเธอ เมาส์กันว่าน้องสาวของพระเอกกำลังจะกลับมาจากต่างประเทศ เธอคนนี้มีสร้อยมังกรจี้ฟินิกซ์ จะต้องเป็นน้องสาวที่แท้จริงของพระเอกอย่างแน่นอน ทีนี้คนบางคนที่อยากไต่ลำดับทางสังคม ก็ต้องกระเด็นออกจากโรงเรียนแห่งนี้แล้ว แน่นอนว่าคนที่พวกเธอนินทาก็คือนางเอกนั่นเอง ไม่นานนักเรียนใหม่คนนั้นก็มา เธอแนะนำตัวว่าเธอชื่อเจียงลู่ สร้อยมังกรจี้ฟินิกซ์ที่อยู่บนคอเธอทำให้ทุกคนต่างพากันตกตะลึงแล้วบอกว่าเธอต้องเป็นน้องสาวของพระเอกที่แท้จริง พระเอกเดินมาที่ห้องเรียน บอกนางเอกว่าแม่เรียกไปทานข้าว คนที่อยู่ในห้องพูดกับเจียงลู่ พระเอกมาตามแล้วรีบไปสิ เจียงลู่ทำท่าทางดีดาแล้วบอกว่าเธอยังไม่หิวเท่าไหร่ ในขณะที่นางเอกเก็บกระเป๋ากำลังจะตามพระเอกไป กลับถูกค่อนแขวะว่าคนที่พระเอกมาเรียกคือเจียงลู่ไม่ใช่นางเอกและนางเอกจะไปไหน นางเอกแทบทำตัวไม่ถูกเพราะเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พระเอกส่งข้อความมาบอกนางเอกว่าให้รีบตามมา นางเอกจึงรีบไปตามคำสั่งเขา ส่วนเจียงลู่ก็หันไปคุยอย่างสนิทสนมกับคนอื่นในห้อง เธออ้างว่าเธอนี่แหละคือน้องสาวของพระเอก เธอไม่อยู่แค่ไม่กี่ปีเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของเธอกันแน่ กลุ่มคนที่ไม่ค่อยชอบนางเอกจึงเมาเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เจียงลู่ฟัง นางเอกนั่งอยู่กับพระเอกที่โต๊ะอาหาร พระเอกหยิบกล่องกล่องหนึ่งมาให้นางเอกแล้วบอกให้เธอเปิดดู เมื่อนางเอกเปิดเธอพบว่าข้างในคือจี้มังกรและฟีนิกซ์ นางเอกนึกถึงคำพูดของกลุ่มคนที่ไม่ชอบเธอเมากัน ว่าคนที่เป็นน้องสาวที่แท้จริงของพระเอก คือคนที่มีจี้มังกรกับนกฟีนิกซ์ ซึ่งมันมีมูลค่าถึง 300 ล้าน พระเอกถามนางเอกว่าชอบไหม นางเอกตอบว่าชอบมาก ซ้ำเธอยังเรียกพระเอกว่าพี่ชาย นั่นทำให้พระเอกตื่นเต้นมาก เขาตะโกนบอกแม่ว่า นางเอกยอมรับเขาเป็นพี่ชายแล้ว แม่ดีใจกับพระเอก ไม่นานอาหารมากมายก็ถูกมาวางเรียงรายบนโต๊ะอาหาร นางเอกหันไปถามพระเอกเขารู้จักเจียงลู่ไหม พระเอกตอบว่ารู้จักสิ เจียงลู่เป็นลูกสาวของลุงเขา แต่ลุงของเขาติดเหล้าติดการพนันไม่เอาการเอางานก็เลยถูกส่งไปอยู่ที่ต่างประเทศ หลังจากนั้นก็แทบไม่ได้ติดต่อกันเลย นางเอกบอกพระเอกว่าเธอเข้าใจแล้ว วันต่อมานางเอกจึงมาจัดการกับคนขี้โกหก เจียงลู่ไม่เพียงแต่อ้างตัวเป็นน้องสาวที่แท้จริงของพระเอก เธอยังหยิบเอาแก้วน้ำที่พระเอกตั้งใจทำมาให้นางเอกเอาไปดื่มเองด้วย นางเอกรู้สึกหงุดหงิดมาก เธอบอกเจียงลู่ แน่จริงก็ยืนยันตัวตนให้ได้สิว่าตัวเองเป็นน้องสาวของพระเอก อย่างเช่นเอาทะเบียนบ้านมาดู เจียงลู่บอกว่าใครจะบ้าเอาทะเบียนบ้านมาโรงเรียนกัน นางเอกบอกว่าเธอเคยเห็นทะเบียนบ้านอยู่ในห้องทำงานของพระเอก แน่จริงก็ไปดูด้วยกันสิ เจียงลู่มีสีหน้าตกใจ แต่เพื่อนของเธอพวกนั้นบอกเธอว่าพวกเราไปยืนยันกันเถอะ นางเอกจะได้หน้าแหก อยากเป็นน้องสาวของพระเอกจนตัวสั่น เพื่อนพวกนั้นดึงตัวเจียงลู่ไป เมื่อไปถึงหน้าห้องทำงานของพระเอก พวกเธอคะยั้นคะยอให้เจียงลู่เปิดห้องทำงาน แต่เจียงลู่ไม่มีกุญแจ เธอจึงอ้างบอกทุกคนว่าเธอหากุญแจไม่เจอจริงๆ นางเอกซึ่งมีกุญแจห้องพระเอก เธอแซงทำเป็นทิ้งกุญแจลงที่หน้าประตู เจียงลู่จึงหยิบขึ้นมาแล้วบอกทุกคนว่าเธอน่าจะทำหล่นเมื่อครู่ เจียงลู่เปิดประตูแล้วเดินเข้าไปในห้อง โดยมีคนอื่นๆตามเข้าไป ภายในห้องมีรูปปั้นของนางฟ้าไร้ปีก ซึ่งมูลค่าแพงมาก ทุกคนที่ชื่นชมมันต่างบอกว่ามหาเศรษฐีหลายคนอยากได้แต่ก็ไม่สามารถซื้อได้ พระเอกไม่ธรรมดาจริงๆ เพื่อนพวกนั้นบอกเจียงลู่ว่าพวกเธออิจฉาเจียงลู่จริงๆ ที่มีพี่ชายร่ำรวยขนาดนี้ ก่อนจะหันไปมองนางเอกแล้วบอกว่าชีวิตแบบเจียงลู่ใช่ว่าใครอยากมีก็ได้ โดยเฉพาะคนบางคนที่ไม่มีพ่อแม่ ซ้ำยังจนสุดๆ เพื่อนพวกนั้นถามเจียงลู่ พวกเธอสามารถจับรูปปั้นได้ไหม เจียงลู่บอกว่าให้ระวังด้วยล่ะ รูปปั้นถูกนำมาวางไว้บนโต๊ะ แต่แทนที่จะโฟกัสรูปปั้น นางเอกกลับดึงทุกคนมาสนใจเรื่องทะเบียนบ้าน เธอบอกให้เจียงลู่ยืนยันมาสิ ทะเบียนบ้านน่าจะอยู่ในลิ้นชัก นางเอกเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชัก แต่ปรากฏว่ามันถูกล็อก เธอไม่ละความพยายาม หยิบกุญแจมาเปิดลิ้นชัก ก่อนเปลี่ยนใจ ถ้าหากอยากยืนยันจริงๆ เธอโทรหาแม่ดีกว่า นางเอกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาแม่ เจียงลู่ถามนางเอกว่าทำอะไรน่ะ นางเอกบอกว่าเธอก็แค่โทรหาแม่ เจียงลู่บอกว่านางเอกโกหกแล้ว นางเอกจะไปมีเบอร์แม่ของพระเอกได้ยังไง แต่เพียงไม่นานแม่ของพระเอกก็กดรับสาย นางเอกยังไม่ทันได้พูด เจียงลู่แย่งโทรศัพท์บอกว่านางเอกโกหก เอาคนอื่นมาสมอ้างเป็นแม่พระเอก ทุกคำที่เจียงลู่พูด แม่ของพระเอกได้ยินทั้งหมด เธอโมโหมากที่มีคนมารังแกลูกสาวสุดที่รักของเธอ เธอบึ่งมาที่โรงเรียนทันที ในขณะที่เจียงลู่กำลังคิดหาวิธีจะทำยังไงให้ทุกคนจับไม่ได้ว่าเธอสมอ้างเป็นน้องสาวของพระเอก เจียงลู่ยิ้มออกมา เธอคิดได้แผนหนึ่งแล้ว เจียงลู่คืนโทรศัพท์ให้นางเอก และทำเป็นสะดุดล้มใส่นางเอก หลังของนางเอกชนเข้ากับรูปปั้นนางฟ้า และทำให้รูปปั้นตกพื้นแตก เจียงลู่บอกว่ามันเป็นความผิดของนางเอก และนางเอกจะต้องชดใช้ ทุกคนตกใจมากเพราะรู้มูลค่าของรูปปั้นอันนี้ดี นางเอกพูดขึ้นมาเห็นชัดๆว่ามันเป็นความผิดของเจียงลู่ เจียงลู่เป็นคนผลักเธอก่อน เจียงลู่ทำท่าจะตบนางเอก แต่แม่เดินเข้ามาซะก่อนและคว้ามือเจียงลู่ไว้ เจียงลู่มองแม่ของพระเอกอย่างพิจารณา เท่าที่รู้มานางเอกไม่มีแม่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเรียกนางเอกว่าลูก ดูท่าทางแล้วนางเอกคงจะไปพาผู้หญิงข้างถนนที่ไหน มาสมอ้างเป็นแม่มากกว่า แม่ของพระเอกถามเจียงลู่ เธอมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง เจียงลู่บอกว่าเธอต้องอยู่ได้สิ เธอเป็นน้องสาวของพระเอกนะ นางเอกกับแม่ของนางเอกนั่นแหละ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่มันห้องทำงานของพี่ชายเธอ เจียงลู่กับเพื่อนของเธอ ช่วยกันไล่นางเอกกับแม่ออกไป แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ พระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นซะก่อน ความจริงจึงถูกแถลงไขว่าเจียงลู่นั้นเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องของพระเอกเท่านั้น และที่สำคัญพ่อของเจียงลู่ถูกไล่ออกจากตระกูลแล้ว ดังนั้นเจียงลู่เองก็ไม่นับเป็นคนของตระกูลเจียง เจียงลู่หน้าแตกและอับอายมาก ซ้ำพระเอกยังคิดบัญชีเรื่องรูปปั้นที่ทำแตก ไม่เพียงแค่เจียงลู่ที่ต้องรับผิดชอบ เพื่อนของเธอเองก็เช่นกัน พระเอกต่อว่าทุกคนที่กล้ามารังแกน้องสาวและแม่ของเขา เพื่อนของเจียงลู่รีบขอโทษแล้วบอกว่าพวกเธอไม่รู้จริงๆว่านางเอกเป็นน้องสาวของพระเอก ถ้าหากรู้พวกเธอไม่ทำอย่างแน่นอน พระเอกกับแม่ของเขาคิดว่าเด็กๆพวกนี้ควรได้รับบทเรียนสักที ในเมื่อทำผิดก็ต้องรับผิดชอบ เจียงลู่พูดกับพระเอกเขาจะทำแบบนี้กับเธอหรอ อย่าลืมนะว่าเธอเป็นน้องสาวของเขา พระเอกบอกว่าแต่พวกเราไม่เคยมีความผูกพันกัน เจียงลู่กัดฟันกรอดก่อนจะเดินออกจากห้องอย่างหงุดหงิด ขณะที่แม่บิดหูของพระเอกจนพระเอกร้องโอดโอยออกมา ต่อว่าลูกชายตัวดี ว่าดูแลน้องสาวแบบนี้เหรอ ปล่อยให้คนอื่นมารังแกน้อง พระเอกรีบขอโทษแม่ เจียงลู่มาตีสนิทเพื่อนของพระเอก แล้วบอกเพื่อนพระเอกว่าช่วยเอาซองนี้ไปให้นางเอกหน่อยสิ เพื่อนของพระเอกหยิบซองมาดู เขามั่นใจว่าข้างในคงเป็นผงยาบางอย่าง เพื่อนของพระเอกปาลงพื้น และบอกเจียงลู่ว่าอย่าทำแบบนี้ พระเอกรักน้องสาวของเขามาก เขาขอเตือนด้วยความหวังดี ไม่งั้นแม้แต่เมืองนี้เธอก็อาศัยอยู่ไม่ได้ แต่เจียงลู่ไม่ฟัง เธอกรอกยานั่นใส่ขวดน้ำแล้วเดินมาหาพระเอกที่สนามบาส ซึ่งนางเอกก็อยู่ที่นั่นด้วย หลังพระเอกเล่นบาสกับเพื่อนของเขาเสร็จ เขาก็เดินมาขอน้ำดื่มกับนางเอก เจียงลู่วิ่งไปหาพระเอกและเอาน้ำของเธอให้ แต่พระเอกไม่ยอมดื่มของเธอ เขาดื่มของนางเอก เจียงลู่หงุดหงิดมาก ระหว่างที่พระเอกกับนางเอกเดินไป เจียงลู่หยิบลูกบาศก์ขึ้นมา แล้วโยนใส่หัวนางเอก จนทำให้นางเอกสลบ พระเอกอุ้มนางเอกไปส่งที่ห้องพยาบาลทันที เจียงลู่เปิดฝาขวดน้ำที่มียาอยู่ข้างในนั้น เธอจับกรอกปากตัวเอง เธออยากรู้เหมือนกัน ถ้าหากเป็นเธอที่เข้าโรงพยาบาล พระเอกจะสนใจเธอบ้างไหม ดื่มไปได้ไม่นานเจียงลู่ก็สลบ เพื่อนของพระเอกเป็นคนพาเธอไปส่งห้องพยาบาล และตรวจพบว่าเจียงลู่ถูกวางยา เพื่อนของพระเอกนำผลตรวจมาให้พระเอกดู พระเอกไม่ได้มีท่าทีสนใจแม้แต่น้อย คนที่เขาสนใจและดูแลคือนางเอก เพื่อนจึงบ่นว่าพระเอกใจดำ เจียงลู่ก็ถือว่าเป็นน้องสาวของพระเอกเหมือนกันนะ ไม่นานนางเอกก็ฟื้น พระเอกบอกนางเอกว่าเขาโทรบอกแม่แล้วเรื่องที่เธอเป็นลม แม่กำลังต้มซุปไก่ให้เธออยู่ จากนั้นพระเอกได้เล่าเรื่องครอบครัวของเขาให้นางเอกฟัง พระเอกบอกว่าความจริงแล้วเขาเคยมีน้องสาวคนหนึ่ง แต่แม่แท้งเป็นเพราะลุง ซึ่งก็คือพ่อของเจียงลู่ที่ทำ นับตั้งแต่นั้นพ่อของเจียงลู่ก็ถูกไล่ออกจากตระกูล ครอบครัวของเขากับลุงไม่เคยติดต่อกันอีกเลย นางเอกได้ฟังก็รู้สึกสงสารแม่ของพระเอกเป็นอย่างมาก พยาบาลโทรหาพระเอกบอกให้พระเอกมาจ่ายค่ายา เขาจึงบอกนางเอกว่าอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร เธอสามารถปกป้องตัวเองได้ หลังพระเอกจากไปไม่นาน พ่อของเจียงลู่ก็เดินเข้ามาในห้องนางเอก เขาบอกว่าเขามาตามหาเจียงลู่ นางเอกบอกเขาว่าน่าจะอยู่ที่ห้องข้างๆ ชายคนนั้นกลับบอกว่าเขารู้แล้ว นางเอกเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นที่รังแกลูกสาวของเขาใช่ไหม เจียงลู่ได้ยินเสียงของพ่อ เธอจึงรีบเดินมาหา แล้วบอกว่านางเอกนี่แหละคือคนที่รังแกเธอ พ่อของเจียงลู่จึงตบหน้านางเอก พระเอกรีบเข้ามาห้าม พระเอกกับพ่อของเจียงลู่ทะเลาะกันยกใหญ่ ไม่นานแม่ของพระเอกก็มาถึง แล้วไล่พ่อของเจียงลู่ออกจากโรงพยาบาล เพราะถ้าไม่ยอมไปเธอจะจัดการขั้นเด็ดขาด พ่อของเจียงลู่รู้ดีว่าตัวเขาสู้แม่ของพระเอกไม่ไหว จึงจำใจจากไป แม่หยิบเอาซุปไก่มาป้อนนางเอก นางเอกรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก แม่กับพระเอกยังบอกอีกว่า หลังจากที่นางเอกออกจากโรงพยาบาล พวกเขามีเซอร์ไพรส์ให้นางเอกด้วย วันที่นางเอกออกจากโรงพยาบาลตรงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ พระเอกกับแม่พานางเอกกลับบ้าน แนะนำให้นางเอกรู้จักกับพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรอง ทุกเทศกาลไหว้พระจันทร์ ครอบครัวจะกลับมารวมตัวกัน ทุกคนดูแลเอาใจใส่นางเอกเป็นอย่างดี นางเอกมองพวกเขาและรับรู้ได้ถึงความรักที่พวกเขามอบให้เธอ นี่สินะคือรสชาติของการได้ทานขนมไหว้พระจันทร์กับครอบครัว